ำเพื่อใช้บนถนนและไกลไป
ว่าโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่โพไซดอนโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่ที่เลบานอนโดนทีเดียวมันได้ไปอยู่อเมซอนโดนทีเดียวผมกลับไปโผล่ที่โพไซดอนรวย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไรวะทำไมมันไม่เสถียร เน็ตตอมันแปลกๆสวัสดีครับพี่ ตอมันแปลกๆ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ด็อกเตอร์สวัสดีครับ พี่สายชนพี่อมร พี่จิรพงศ์สวัสดีครับ ได้ยินผมชัดไหมมันนั่นน่ะนะเพราะผมอยู่หลังร้าน มือถืออีกเครื่องไม่รู้มันเป็นอะไร สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
มิชลินพัฒนาจากเทคโนโลยีที่สมัย
แป๊บนึงนะ
ตั้งแต่สูตรเนื้อยางจนถึงจำลองการใช้งานบนถนนอันโหดร้าย ให้คุณมั่นใจในทุกช่วงเวลา
เน็ตมันแปลกๆอ่ะมันเหมือนไม่เข้าอ่ะ สักแป๊บนะพี่ๆช่วยกันแชร์ให้หน่อยนะครับ ผมกำลังเข้าต่อแต่เหมือนเข้าไม่ได้ ใช่ครับ ใช่ใช่ช่วงหลังท่านจะพูด แนวที่ผมพูดอ่ะ <laughs> ผมจะพูดยังไงดีวะคือท่านจะพูดคล้ายๆแนวที่ผมพูดจริงป่ะ ใช่ไหม พี่ๆว่าไหม ถ้าอนุมานแบบง่ายๆ แสดงว่าคนปัจจุบันยังดีไม่พอหรือไม่ดี ใช่ไหมครับ ดังหน่อยนะพี่ไม่ได้ดังหน่อยดังมาก เขาเปิดเพลงไม่ว่ากันนะ สวัสดีนะครับ จะชวนทุกคนไปเที่ยวลาว ไปไหม นี่ อันนี้ที่เชียงขวาง ใครอยากไปเชียงขวางไหม เดี๋ยวเข้าหน้าหนาวอ่ะ ผมจะมีโปรแกรมอาจจะต้องไปเชียงขวาง เพราะถนนน่าจะดีละสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ เสียงดังเพลงแต่ผมเลือกที่นั่งไม่ได้ พี่พอได้ยินไหม พอได้ยินใช่ไหมครับ ได้ยินอยู่นะ ได้ยินผมไหมพี่ตอบผมหน่อยได้ยินนะโอเค เน็ตผมเครื่องนี้มันแปลกๆว่ะพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ชุติมนต์สวัสดีครับพี่นี้สวัสดีครับ ผม เสียงเพลงมันดังหน่อยนะพี่ผมเลือกที่นั่งไม่ได้ ก็ พูดก่อนเที่ยงที่ลุงพีจะไปพูด กับคุณอรรถวิทย์ ที่ ราชภัฏจันทร์เกษมตอนเที่ยงนะเดี๋ยวคอยดูถ่ายทอดสดกันนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะถ่ายทอดสดตาม ทีนึง ใครสนใจมาฟังนะครับ ก็มา ชี้แจงให้พี่ๆฟังนิดนึง เรื่องคนละครึ่งใครลงทะเบียนไว้นะครับเป็นโครงการที่ดี เป็นโครงการที่ดีนะครับ ผมจัดโปรแกรมใหม่แล้วว่าผมว่าจะไปเวียงจันทร์ เมืองเพียงอันนี้คือเมืองเพียง เห็นยังสูงวัยไปได้ <laughs> สูงวัยไปได้นะครับพี่ๆ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคน เห็นเมืองเพียงไหม ใช่ยืนยันแล้วเรียบร้อยแล้วพี่ ผ่านไวมากผมมีแอปเป่าตังอยู่แล้วไง ก็เดี๋ยวคิดว่าต่อไปจะใช้ผ่านแอปเป่าตังเรื่อยๆนะครับ ผ่านหมดแล้วเนาะทุกคนผ่านหมดแล้วเนาะรีบไปทำนะครับวันนี้เป็นวันแรก ก็ 2,400 คือผมไม่เข้าใจอ่ะคือเขารัฐโอนให้ 2,400 แล้วเราต้องโอนเข้าด้วย 2,400 ใช่ไหมหรือยังไง ผมไม่เข้าใจตรงนี้แหละ ใครพอรู้บอกผมได้นะ สวัสดีพี่ๆทุกคนวันนี้ทำงานไหม ผมให้ดู ผมชวนพี่ๆไปเที่ยวลาวแล้วนะตอนนี้ เมืองเพียงทางไปน้ำไม่ท่วมแต่ว่าได้รับผลกระทบจากที่นั่นแต่ว่าตอนนี้ดีแล้วนะครับ เห็นปะสวยถ้าใครถ่ายไปเอาวิวนะ เงินเข้า29ใช่ไหม อ๋อให้ใช้วันละ400ก็โอเคพี่ดร.ชัย ก็โอเคฮะ โครงการดีก็ดีครับมันดีอยู่แล้วอะโครงการตั้งแต่ลุงตู่ทำอะมันดีอยู่แล้วเนาะทุกคน อ๋อโอนเงินใส่เท่าไหร่ก็ได้โอเคดีเลย ก็จริงๆมันควรจะทำตั้งนานแล้วแต่มันก็ดื้อไม่รู้ทำไมเหมือนกันหรือรอเงินก็ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เงินสถานะเงินคงคลังของประเทศก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมต้องใช้คำนี้ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีลดมีช่วงหนึ่งลดลงที่ช่วงใช้งบประมาณเท่านั้นเอง แล้วปีนี้ที่ผ่านมาเราภัยพิบัติเยอะมากพี่ปุ้นปุ้นไปเที่ยวลาวกัน ผม เซตวันแล้วนะ3 คืน 4 วัน ก็คนละ 9,000 นะครับ ก็1 คืนที่เวียงจันทร์1 คืนที่เมืองเพียงแล้วก็1 คืนที่วังเวียง ส่วนโปรแกรมผมชวนพี่ๆไปเที่ยวนะไม่ได้ผมทำทัวร์นะผมชวนพี่ไปเที่ยว <laughs> แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งปลายเดือนพฤศจิกาก็คืนที่วังเวียงเอ้ย1 คืนที่เวียงจันทร์2 คืนที่หลวงพระบาง ใครสนใจ ทักหาผมได้เลย แอดไลน์ เดี๋ยวจะ ประกาศวันที่ที่แน่นอนเนาะ หรืออาจจะสร้าง Open Chat อีกแชทหนึ่งก็ได้ นะครับ พี่ๆวันนี้ทำอะไรกันอยู่ คนเข้ามาดูเยอะนะ100 กว่าคน ทำงานกันแน่ ผมก็ออกมานั่งไลฟ์ริมน้ำ สบายๆของผม ใช่จริงๆควรทำตั้งนานแล้วพี่สไนเปอร์ ก็ไม่รู้มันติดอะไร คนที่เสียภาษีได้ 2,400 จริงเหรอมันมีแบ่งแยกด้วยเหรอ ผมไม่รู้เหมือนกัน จะแบ่งแยกทำสักกระเบืออะไรเนี่ย ถูกไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ฮัลโหล
ขอบคุณครับพี่ป๊าขอบคุณมาก
บอกให้ส่งเค้ก
ขอบคุณครับ
Happy Birthday ไม่ใช่คลิปอาบัง ไอ้บ้า อ่ะจะเอาคลิปเอาคลิป
สวัสดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมพูดค้างเมื่อคืนพอดีผมตึงๆก่อนผมก็เลยขอลง
รูปไปคลิปดอง
ก็เรื่องเหตุการณ์ไทยเขมรนะครับวันนี้ลองเตรียมฟังดูนะครับ สังเกตเลยว่า นายกจะหลีกเลี่ยงการพูดเรื่องไทยเขมรมากๆทุกคนก็ดูออกนะว่าเกรงใจอะไร
รวยอ่ะ รวยอ่ะ โอนให้สอง
<laughs>
ตอนนี้โอนให้แม่ไปแล้ว 20,000
เกรงใจอะไร <laughs> จริงๆจะบอกว่าไม่ได้เกรงใจเลยหรอก จริงๆจะบอกไม่ได้เกรงใจหรอก
ได้เอาเข้าบัญชีตัวเองไปแล้ว 20,000
ไม่ได้เกรงใจคุณเซนหรอกแต่เกรงใจคนข้างตัวในประเทศ
ไม่เดี๋ยว แอดวันละ500จำไม่ได้หรอ
ถามว่าแทรกซ้อนเยอะว่ะกลับบ้านเลย
เออวันละ
ออกมาดูวิวก็เลยมาคุยกับพี่ๆแค่นั้นเอง
ช่วยขอร้องได้ไหม
ไม่มีสมาธิในการพูด
โอ้ยไม่มีผลเลยผลอะไรใดๆแบบนี้เลย
เดี๋ยวผมกลับไปไลฟ์ที่บ้านดีกว่าพี่
เท่าเดิม เดี๋ยวจะตรวจ กาแฟตรงนี้ร้านวัดจันทร์ตะวันตก
เดี๋ยวผมกลับไปไลฟ์ที่บ้านดีกว่า
แค่ที่มันอยู่ข้าง แบบท้ายซอยถนนคนเดินแล้วเลี้ยวซ้าย เป็น
เนาะผมไม่มีสมาธิเดี๋ยวผมขอลงก่อน
บาร์คาเฟ่ อยู่ไหนอยู่ไหน